iPhone 13 เนี่ยต้องบอกว่าจนถึงตอนนี้นะครับผมก็น่าจะได้เห็นหลายๆสำนักปล่อยรีวิวออกมากันพอสมควรแล้วใช่ไหมก็เรียกว่าน่าจะมีการชมแล้วก็พูดถึงเจ้าตัว iPhone 13 อันนี้กันอย่างไม่ขัดปากว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ วันนี้ก็เลยขอมาแทงสวนสักนิดนึงบ่นๆเกี่ยวกับตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพื่อเป็นการแบบเหมือนกับดึงสตินิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่ควรรู้สักนิดนึงเพื่อที่ว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อ iPhone 13 เนี่ยจะซื้อมันดีไหมหรือว่าจะไปซื้อรุ่นอื่นดีกันแน่นะครับ แล้วก็เรื่องแรกเลยนะครับผมที่สเปคมันดูหรูหราหมาเห่ามากๆนั่นก็คือเรื่องของหน้าจอ ProMotion ที่ 120 Hz นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่องสเปคแล้วก็พอจะรู้ความแตกต่างแล้วเนี่ยเวลาไปเห็นเนี่ยก็อาจจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโอ้โหมันแตกต่างจากตอนที่ iPhone เป็น 60 Hz เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ส่วนตัวเจอก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเอา iPhone 13 เนี่ยไปวางใส่มือคนที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีหน้าจอเปลี่ยนไปมันมี refresh rate ที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เขาดู คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องหน้าจอเลยกลายเป็นว่า ProMotion ที่ 120 Hz เนี่ย สำหรับคนบางกลุ่มที่อาจจะแบบไม่ได้เป็นสายเทคโนโลยีจ๋าๆเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เห็นคุณค่าของหน้าจอ 120 Hz สักเท่าไหร่นักพอถามว่าเฮ้ยไม่รู้สึกเรื่องจอบ้างเลยเหรอเริ่มมีการใบ้นิดนึงว่าเฮ้ยมันหน้าจอมันดีขึ้นนะเขาบอก สว่างขึ้นปะหน้าจอคมขึ้นปะ คือก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรนะครับมันเลยกลายเป็นว่าเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนกับเอ๊ะเป็นสเปคที่เพิ่มขึ้นมาแต่คนทั่วไปอาจจะยังรับรู้ไม่ได้หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยส่วนตัวคือผมจะมองว่าคือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รับรู้หรอกแต่คือจริงเขาไม่สามารถที่จะอธิบายได้มากกว่าเขารู้แค่ว่าเอมันดูลื่นขึ้นมันดูนุ่มขึ้น คือมันจะชัดก็ต่อเมื่อเขาได้กลับไปลองจับไอ้พวกรุ่นเก่าๆนั่นแหละครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone 10 11 12 แล้วหน้าจอมัน 60 Hz เนี่ยคือเขาจะรู้สึกแน่ๆแหละว่าเฮ้ยทำไมมันดูช้าเหลือเกินซึ่งในความจริงแล้วไอ้คำว่าช้าของเขาในที่เนี้ยมันก็คือเรื่องของหน้าจอ refresh rate นี่แหละนะครับ แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกไหมเกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นนะครับก็เรียกว่าจับครั้งแรกก็รู้แหละว่ามันมีความแตกต่าง มันหน้าจอดูมีความ smooth ขึ้นจริงนะครับแต่ที่จะต้องบ่นเนี่ยก็คือบ่นว่าคือคนทั่วไปอาจจะไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นแค่นั้นเองถ้าจะให้บ่นเรื่อง refresh rate จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นที่ UI ของตัวแอปอื่นๆมากกว่านะครับผมที่บางทีคือเขาก็ยังไม่ได้ทำมาให้ support กับ ตัวของ refresh rate ตัวนี้นะครับมันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้ดูลื่นตาไปทั้งเครื่องขนาดนั้นนะครับซึ่งตัวของนักพัฒนาแอปเนี่ยก็ต้องมีการปรับเพื่อให้ตัวแอปของเขาเนี่ยรองรับกับ refresh rate ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็คือมันเป็นปัญหาที่ผ่านไปสักพักนึงเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็คงจะแก้กันอย่างถ้วนหน้าในทุกๆแอปนั่นเองนะครับ แล้วข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับอันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทาง Apple เนี่ยคือเขาไม่แถมหัวชาร์จ 20 วัตต์ตัวนี้มาให้ภายในกล่องนะครับผมก็คือจะมีมาให้แค่ตัวของสาย Lightning ตัวนี้เท่านั้น โดยเหตุผลที่เขาให้ไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การรักโลกนะครับผมไม่ต้องแถมตัวนี้ก็จะได้มีขยะเกิดขึ้นในโลกนี้น้อยลงกว่าเดิม แต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่โดนมีการถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับว่าทำแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือ Apple รักโลกจริงหรือเปล่า คือถ้าว่าถ้า Apple อยากจะรักโลกจริงๆเนี่ยคือเขาควรจะเลิกใช้ตัว Lightning ได้แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความที่สาย Lightning เนี่ยคือ ความเร็วในการรับส่งข้อมูล หรือว่าข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่มันใช้งานร่วมกับชาวบ้านเขาไม่ได้เนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่เขาจะทู่ซีเป็นแบบนี้ซะอีกนั่นเองนะครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่จะบ่นอยู่ดีนะครับผมเรื่องที่จะบ่นจริง ๆ เนี่ยมันจะอยู่ที่ว่า คือ Apple ไม่ยอมบอกเลยว่าตัว iPhone 13 Pro Max ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถรองรับกำลังไฟในการชาร์จนะครับผมได้สูงกว่าตัวหัวชาร์จที่เขาโปรโมทกันอยู่ที่ 20 วัตต์ คืออย่างอันนี้เนี่ยเราลองใช้เป็นหัวชาร์จของทาง ZMI นะครับผมที่มีมาตรฐานตัวMFI ที่หมายถึงตัว Made for iPhone นั่นแหละนะครับก็คือเป็นตัวที่ได้รับการรับรองจากทาง Apple นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 33 วัตต์ตัวนี้เนี่ย เราลองมาชาร์จกับตัวของ iPhone 13 Pro Max แล้วก็พบว่ามันสามารถรับไฟได้มากกว่า 20 วัตต์จริงๆนะครับผมก็เนี่ยชาร์จได้อยู่ที่ 27 วัตต์กันไปเลย มันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไม Apple ถึงไม่ยอมที่จะบอกเรื่องนี้กับลูกค้านะครับผมเลยกลายเป็นว่าคนที่ไม่รู้เนี่ยก็จะซื้อหัวชาร์จที่จ่ายกำลังไฟได้น้อยกว่าของทาง Apple ไป แล้วก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ ตัวนี้จริงๆ คือเราก็อันนี้แนะนำ เป็นตัวของทางthird party ไปเลยแบบนี้เนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับผมพอนอกเหนือจากที่จะจ่ายกำลังไฟได้เยอะแล้วเนี่ยแล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ย จะไปใช้ชาร์จพวกของ iPad หรืออุปกรณ์อื่นๆ ของทาง Apple เองเนี่ยก็จะได้กำลังไฟที่ค่อนข้างแรงด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ย คือก็จะเห็นเลยว่าขนาดเนี่ยมันก็จะ เล็กกว่าตัวของทาง Apple เองที่จ่ายกำลังไฟได้น้อยกว่าอีกต่างหากนะครับ คือมันไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไมจะต้องซื้อของทาง Apple นะครับ
ซึ่งเจ้าตัว ZMI HA 715 แกน 33 วัตต์เนี่ยก็จะใช้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แกลเลียมไนไตรด์นะครับทำให้จ่ายไฟได้เสถียรและความร้อนเนี่ยก็จะสะสมน้อยอีกต่างหาก โดยราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 599 บาทเท่านั้น โดยทาง ZMI เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัว 33 วัตต์เท่านั้นนะครับ ยังมีตัว ZMI HA 716 ซึ่งเป็นหัวชาร์จ 20 วัตต์ด้วยสำหรับเอาไปชาร์จ iPhone 13 iPhone 13 mini มีให้เลือก 2 แบบนะครับ คือแบบหัวชาร์จอย่างเดียวเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 299 บาท กับแบบหัวชาร์จบวกสายชาร์จ Type C to Lightning ด้วยเนี่ย อันนี้จะมีราคาอยู่ที่ 599 บาทนะครับ โดยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปหาซื้อตามร้านค้าออนไลน์ได้เลย และเขารับประกันถึง 2 ปี เสียคือเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับ
แล้วเรื่องต่อมาครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของหน่วยความจำแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย iPhone 13 Pro แล้วก็ iPhone 13 Pro Max ในที่นี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่มหน่วยความจำจาก 128 เป็น 256 เนี่ย อันนี้ก็คือคุณจะต้องจ่ายเพิ่มถึง 4,000 บาทนะครับ โดยที่สิ่งที่คุณจะได้มาจากการจ่ายเพิ่มตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากหน่วยความจำที่เพิ่มมาแล้ว มันก็จะมีอีก 2 เรื่องหลักๆ ที่คุณจะได้ก็คือ ความเร็วของการอ่านเขียนเนี่ยที่หลายๆคนน่าจะพอรู้กันดีอยู่แล้วว่า iPhone เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นหน่วยความจำที่สูงหน่อย คุณถึงจะได้ความเร็ว ที่ดีกว่านะครับผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ถ้าคุณเป็นสายโปรต้องการจะถ่ายวิดีโอแบบจริงจัง ใช้ไฟล์ format ProRes เนี่ยคุณก็จะต้องใช้เป็นที่หน่วยความจำระดับ 256 GB ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมถึงจะถ่ายเป็น ProRes ที่ 4K 30 เฟรม per sec ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในระดับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีคนที่ก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะอัปเกรดดีหรือเปล่าจาก 118 เป็น 256 เนี่ยมันจำเป็นไหมที่เราต้องจ่ายเพิ่มอีก 4,000 บาท เพื่อพื้นที่หน่วยความจำตรงนี้นะครับผมเพื่อใช้กับตัว iPhone ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมที่อยากจะบ่นก็คือว่าการเพิ่มหน่วยความจำของทาง iPhone เนี่ยต้องบอกว่าคือมันแพงจริงๆแล้วมันก็แพงแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ จนถ้าบ่นไปก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเอาเรื่องเดิมๆมาพูดซ้ำอะเนาะแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ที่ผมอยากจะบอกจริงเนี่ยคือผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสำหรับผู้ใช้ทั่วไป ไม่ได้ต้องการฟีเจอร์ที่มันเจ๋งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแค่ต้องการหน่วยความจำในการเก็บภาพเก็บวิดีโอพวกนี้เนี่ยอยากจะแนะนำว่าลองพิจารณาตัว iCloud กันเพิ่มเติมดีไหมนะครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ หน่วยความจำเพิ่มขึ้นใช่ไหมจาก 128 เป็น 256 ในที่นี้เนี่ยถ้าคุณจ่ายเดือนละ 99 บาทนะครับผมคุณจะได้พื้นที่บน iCloud เนี่ยเพิ่มมาถึง 200 กิกะไบต์นะครับผมก็เรียกว่ามันก็จะได้เยอะกว่าการอัปเกรดหน่วยความจำของ iPhone แล้วนะครับซึ่งถ้าลองมาคำนวณดูแล้วนะครับผมเราเสียเดือนละ 100 บาทใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าเราจะเสียอยู่แค่ประมาณปีละ 1,200 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้ iPhone เครื่องนึงอยู่ที่ประมาณ 3 ปีเนี่ย เราก็จะเสียอยู่แค่ประมาณ 3,600 เท่านั้นเอง ซึ่งเราไม่ต้องจ่ายทีเดียวด้วย ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่หมด และการใช้ iCloud เนี่ยมันก็จะมีข้อดีอื่นๆอีกอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมทั้งในเรื่องของ ข้อมูลเราเนี่ยเหมือนกับโดน backup ขึ้นไปบนคลาวด์ของทาง Apple เองนะครับผม แล้วก็ในกรณีที่ต้องการที่จะแชร์ หรือว่าไปเปิดดูจากเครื่องอื่นอะไรมาเนี้ยก็สามารถที่จะเข้าถึงตัวรูปภาพของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก และในกรณีที่เรายังใช้งานไม่ถึง 200 กิกเนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะแชร์ตัวหน่วยความจำตัวนี้เนี่ยไปให้คนอื่นในครอบครัวใช้ด้วยก็ยังได้นะครับผมเพราะว่าตัว iCloud ตัวนี้เนี่ยเราสามารถแบ่ง add เข้าไปใน Family Plan เนี่ยได้อีกหลายคนอีกต่างหากครับ และในกรณีที่คุณต้องการจะอัปเกรดไปใช้เป็นถึงหน่วยความจำระดับ1เทราไบต์เนี่ยคือคุณต้องจ่ายเพิ่มอีกถึง 20,000 บาท จาก 13 Pro 38,900 บาท1เทราไบต์จะคิดอยู่ที่ 58,900 บาท ถ้าคุณใช้เป็น iCloud นะ คุณจะต้องจ่ายเดือนหนึ่งอยู่ที่ 350 บาทใช่ไหมถ้าเกิดว่ากดคำนวณแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณปีละ 4,188 บาทเท่านั้น ซึ่งไอ้จำนวนนี้จริงๆคุณก็ยังสามารถที่จะเอาไปแบ่งกับคนอื่นได้อีกนะครับผมถึง 5 คนรวมคุณด้วยเป็นทั้งหมด 6 คนเนี่ยคือไม่ต้องจ่ายตังค์ทีเดียวป๊าบทั้งก้อน เพื่อที่จะเอาหน่วยความจำแบบเต็มๆไปใช้แล้วคุณก็ไม่รู้จะใช้เต็มเมื่อไหร่ด้วยนะ มาใช้เป็นแบบนี้แชร์คนอื่นได้ คือดูแล้วถ้าเอาไปหารอีกเนี่ย มันกลายเป็นว่าตก 1 คนทั้งปีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ700 บาท หรือว่าถ้าไปหารอีกเนี่ยก็ตกอยู่แค่ประมาณคนละ 60 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะ มันเลยกลายเป็นแบบมันฟังดูคุ้มไปเลยอะ กับการที่แทนที่คุณจะต้องซื้อหน่วยความจำราคาแพงๆนะครับผมก็มาจ่ายเป็นตัว iCloud แทนเนี่ย น่าจะเป็น option ที่ดีกว่านะจริงๆข้อนี้เห็นเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเยอะว่า ถ้าเกิดว่าจะซื้อตัวของ iPhone 13 เนี่ยเป็นตัวของความหน่วยความจำ 128 เนี่ยมันเพียงพอหรือยัง คือส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคือผมใช้ 64 128 เนี่ยก็จะไม่เต็มเพราะว่าผมจะใช้วิธีในการ backup เรื่องรูปเรื่องของวิดีโอต่างๆเนี่ยขึ้นไปบน Google Photo ขึ้นบน iCloud ซะส่วนใหญ่อยู่แล้วไงมันก็เลย ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถามผมนะคุณไม่ได้เป็นสายที่แบบลงเกมลงไปในเครื่องเยอะๆนะครับผมไม่ได้แบบต้องการที่จะเข้าถึงรูปภาพเป็นจำนวนมากในที่นี้เนี่ยจริงๆผมว่าการที่จะ backup รูป backup ข้อมูลทุกอย่างขึ้นไปเก็บบน iCloud เองเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการที่จะซื้อหน่วยความจำใหญ่ๆเบิ่มๆมาใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันคือถ้าถามผมผมบอกเลยว่าผมใช้ 128 แล้วผมไปตีบวกที่ iCloud ดีกว่านะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆถือว่า iPhone 13 เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับคำชมค่อนข้างเยอะมากนะครับว่ามีการพัฒนาเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริง ถ้าจะมีเรื่องบ่นจริงเหรอของเรื่องแบตเตอรี่เหรอ น่าจะเป็นว่าคือทำให้ power bank ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยไม่ได้ใช้งาน คือใช้ลืมอ่ะอย่างตัวนี้ที่ผมใช้ถือเป็นประจำเป็นตัว 13 Pro เนี่ยจริงๆก็ถือว่าแบบก็อึดเป็นวันๆแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัว 13 Pro Max เนี่ยบอกเลยว่าแทบจะโยนตัวของ power bank ทิ้งจริงๆคือมันใช้ได้ นานมากดีมากนะครับถ้าจะมีปัญหานิดนึงที่เจอนะก็คือใช้ 5G นะครับแล้วยังเจอปัญหาเรื่องของเครื่องร้อนอะไรพวกนี้อยู่บ้างแล้วก็ดูเหมือนแบตก็จะลดลงเร็วอยู่กว่าใช้ 4G อยู่พอสมควรคือหลายๆครั้งเนี่ยที่คุณเห็นเวลาเขา test กันนะครับผมที่บอกว่ามัน burn แบตกันแล้วก็ดูว่ามันใช้งานได้ยาวนานขนาดไหนเนี่ยโดยมากจะเป็นการ test บน Wi-Fi นะมันก็เลยดูจะยาวนานเป็นพิเศษใช่ไหมฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะกลายเป็นหนังคนละม้วนถ้าเกิดว่าเขา test อยู่บน 5G แต่บน iPhone 13 ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวโมเด็มนะครับผมของ 5G เนี่ยไปใช้ตัวของ Qualcomm X60 ไปแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเดียวกับพวกที่ใช้อยู่บนAndroid หลายๆตัวที่เป็นพวก Snap 888 อะไรมานี้นะฮะ ตัวเดียวกันเลย คือมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จริงแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ดีเท่ากับตัวของ4G นะครับแต่ถามว่ามันจะกินแบตอะไรยังไงขนาดไหนเนี่ยอันนี้เดี๋ยว รอติดตามแล้วกัน เดี๋ยวมี test ให้ดูแยกเข้าไปทีนึงแล้วกันนะครับว่าไอตัวของ 5G ตัวนี้เนี่ย มันจะกินแบตมากน้อยเพียงใดเมื่อลองเทียบกับตัวของ Android รุ่นอื่นๆนะครับผมแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคือบอกได้ว่ายังมีปัญหาเครื่องร้อน ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้อยู่นอกบ้าน เจออากาศร้อนๆขึ้นมาแล้วใช้ 5G เนี่ยโอ้โหบอกเลยคือแม้ว่าจะ ดีขึ้นกว่าเดิม แต่มันก็ ร้อนนะฮะ มาถึงเรื่องกล้องอันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวของ iPhone 13 เนี่ยคือมันเป็นตัวที่มีการพัฒนาเรื่องกล้องขึ้นมากว่าเดิมค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับผมก็ตัวของเซนเซอร์มีการเปลี่ยนเอาไปใช้ที่ขนาดเยอะกว่าในตลาดแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้นะคือตัวของ sensor size ตัวของ pixel size เนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ภาพที่ถ่ายออกมาได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวย ซึ่งลองถ่ายดูเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างชอบแหละนะครับผมแล้วก็ทั้ง 3 เลนส์เลยเนี่ยถือว่าคุณภาพของภาพเนี่ยดีขึ้นกว่าตอน 12 อย่างเห็นได้ค่อนข้างชัดพอสมควรนะครับ คือแม้ว่าจะเป็นในที่ที่มันมีแสงสว่างเยอะๆก็ตามที ส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยiPhone 13 เนี่ยมันดีแหละนะครับ โดยตัวที่ผมประทับใจที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ตัวของเลนส์ Ultra Wide มันเนี่ยแหละนะครับที่มีการพัฒนาขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมาก แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้ผมว่าคือตัวที่มันทำเลนส์ Ultra Wide มาแล้วมันสวยขนาดนี้เนี่ยผมว่ามีน้อยอ่ะมีอยู่ไม่กี่ตัวในตลาดเท่านั้นนะครับ พอนอกเหนือจากที่มันจะถ่ายเป็น macro ได้แล้วนะครับผมคือตอนนี้จริงๆแอบเห็นมีความคิดถ่าย macro กันให้พรึบทั่วโซเชียลเลยนะฮะ Ultra Wide ของตัว 13 Pro 13 Pro Max เองเนี่ย มันก็ยังถ่ายได้สวยขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเหมือนกัน ทั้งมีการแก้ในเรื่องของขอบภาพให้มีการโค้งที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม แล้วก็ความคมชัดของขอบภาพเนี่ยเรียกว่าก็ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยก็คือลองไปเทียบกับตัวของ S21 Ultra มาเนี่ยก็คือจะคือค่อนข้างชัดอะว่า ตัวขอบภาพหรือพวกนี้เนี่ยคือมันต่างกันพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็เรียกว่าดีคนละแบบแล้วกัน เพราะว่าถ้าจะเทียบกันจริงๆใน 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะ มีข้อดีข้อเสียคนละเรื่องกัน เพราะเกิดว่าไปดูที่เรื่องของการซูม ก็กลายเป็นว่าตัวของ S21 Ultra เนี่ยเขาก็ทำเรื่องของซูมมาได้ดีมากๆนะครับ ลองซูมเป็นดิจิตอลไปตัวนี้เนี่ยคือ 10 เท่าก็ยังเนียนกริบอยู่ เอาเป็นว่าตัวนี้ยังไง การเทียบกล้องเนี่ยเดี๋ยวขอรวบอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าพอดีเห็นเพื่อนๆมีคนบอกมาว่าเฮ้ยอยากจะให้ลองเอาไปถ่ายเป็นภาพบุคคล ภาพเทียบกล้องในสถานการณ์ต่างๆ ของไอ้2ตัวนี้เนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวจัดมาให้เพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ถ้าจะมีบ่นนิดนึงก็น่าจะเป็นสำหรับคนที่ใช้เป็นตัว iPhone 13 เนี่ยแหละ ที่อุตส่าห์มีเป็นตัวของเซ็นเซอร์ตัวใหม่มาให้แล้วนะครับผมแต่ดัน ไม่ยอมใส่เลนส์ชุดใหม่มาให้ด้วยนะ คือเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็คือตัว 13 Pro กับ 13 ธรรมดาเนี่ยใช้เซ็นเซอร์เดียวกันก็จริง แต่ว่าชุดเลนส์2ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ คือ Ultra Wide ของตัว 13 เนี่ยมันจะไม่เจ๋งเท่าตัว 13 Pro นะครับผม นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนตัวแล้วของผมเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าคุณจะเล่นตัว iPhone 13 เนี่ย ตัวที่ผม happy ที่สุด ตั้งแต่ลองจับมาเนี่ย ผมจะชอบตัวของ iPhone 13 Pro ที่สุดนะ เหตุผลหลักๆก็คงเป็นที่ตัวของ 13 Pro Max น้ำหนักแอบเยอะแอบหนักมากจนไม่ค่อยอยากที่จะถือมันยาวๆสักเท่าไหร่นัก ส่วนของ iPhone 13 เนี่ยมันก็ดันมาสเปคแบบค่อนข้างจะกักๆนั่นเองนะครับ แต่ที่มีเพื่อนๆถามมากันเยอะๆก็คือว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดจะซื้อจริงๆอย่างนี้ควรจะซื้อเป็น iPhone 12 ไปดีกว่าไหมนะครับ ถ้าถามผมตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าจะซื้อ iPhone 12 ธรรมดากับซื้อ iPhone 13 เนี่ยธรรมดา ผมแนะนำให้ซื้อตัว iPhone 13 ดีกว่า เพราะว่า ราคาของ iPhone 12 กับ iPhone 13 เนี่ยมันต่าง ถ้าหน่วยความจำเท่ากันที่ 128 นะ ต่างกันแค่ 2,000 บาทเท่านั้น มันก็เลยไม่มีเหตุผลเลยว่าเอ๊ะคุณจะซื้อเป็น iPhone 12 ทำไม ซึ่ง iPhone 13 เนี่ยมันก็จะมีทั้งในเรื่องของชิปเซ็ตที่เป็น A15 Bionic ก็เร็วกว่าแรงกว่า ตัวเซ็นเซอร์ที่ดีขึ้น แบตก็อึดขึ้นนะครับ มีฟีเจอร์อย่างพวก Cinematic Mode ถ่ายวิดีโอได้สวยนะครับผม หรือว่าจะเป็นการปรับสไตล์ภาพก็ตามที โมเด็ม 5G ก็ดีขึ้นกว่าเดิม คือทุกอย่างโอเคขึ้นมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ก็เห็นมีคนถามมาว่าถ้าตัวนี้ไปเทียบกับตัว iPhone 12 Pro Max ล่ะ ก็เห็นว่าชุดเลนส์เดียวกัน แล้วก็ตัว 12 Pro Max เนี่ยดูแล้วแบตอึดกว่าใช่ไหม ก็ใช่นะครับ แต่ว่าก็ลองถามตัวเองดูก่อนแล้วกันว่าคุณคิดว่าคุณจะได้ใช้เลนส์ tele ไหมนะครับผม แล้วก็เป็นคนที่ ต้องการเรื่องแบตอึดกว่ากันหรือเปล่า เพราะว่าตัวของ 12 Pro Max ในตอนนี้เนี่ย เอาจริงๆเท่าที่ผมไปเช็คราคามาก็ดูเหมือนว่าราคามือหนึ่งของ 12 Pro Max ยังแพงกว่า iPhone 13 อยู่เลยนะครับ ซึ่งถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็สู้อัปเกรดเป็น 13 Pro Max ไปเลยดีกว่าไหม ก็จ่ายเพิ่มอีก 3,000 บาท จาก 39,900 ขึ้นเป็น 42,900 บาทนะครับผม ก็จะได้เป็นตัวของ 13 Pro Max มาเลยทันที ไม่รู้นะ คืออันนี้สำหรับผมผมมองว่า เพิ่มขึ้นอีกไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ ก็ไปเอาตัวล่าสุดไปเลยดีกว่าไหม เพราะ ถ้าคุณจะซื้อ 30,000 ปลายๆเกือบ 40,000 กับไอ้ตรงนี้มันแทบจะไม่แตกต่างกันแล้วอ่ะ นอกจากว่าคุณจะได้โปรของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยที่ราคาดีมากๆ มีความห่างจากตัวของ iPhone 13 Pro Max มากๆ เกิน 5,000 เลยมาเนี้ย อันนี้ผมว่าอ่ะก็แล้วแต่ก็คุณอยากจะใช้ 12 Pro Max ก็ขึ้นกับความพอใจของคุณละกันนะครับ ส่วน iPhone 13 ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าหลายๆอย่างอาจจะดูเปลี่ยนแปลงน้อย คือ ถ้าว่าคุณมาจาก iPhone 12 เนี่ย ผมจะยังไม่ค่อยแนะนำขนาดนั้น แต่ถ้าว่าคุณมาจากเนี่ย iPhone 10 10s 11 หรือว่าแบบคือแบบเป็นคนที่ห่างหายจาก iPhone มานานไม่ได้ใช้ iPhone มาก่อน แล้วจะมาใช้ 13 เนี่ยผมว่า ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งอยู่นะครับผมก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าผมก็ว่า คือด้วยเรื่องขนาดน้ำหนัก ราคาต่างๆ มันก็น่าสนใจอยู่เลยล่ะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max ที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ คือรวมๆ ถ้าถามผมนะ แบบสั้นๆเลยถามว่ามันโอเคไหมผมว่ามันก็ดี มันก็น่าใช้ ถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อ คือไม่น่าจะผิดหวังหรอกถ้าเกิดจะซื้อไปใช้อะแต่เพียงแต่ว่าคุณจะสังเกตความแตกต่างมากน้อยได้ขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่า iPhone รุ่นสุดท้ายที่คุณใช้เนี่ย คุณใช้ขยับมาจากไหน ถ้าห่างไปสักประมาณ 2 ปีเนี่ย ผมว่ายังไงขึ้นมา ผมก็ว่าคุณจะรู้สึกแหละว่า มัน มีความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่บอกมาทั้งหมดในวันนี้ก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อ iPhone 13 ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมว่าน่าซื้อไม่น่าซื้ออย่างไรบ้างนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอย่างไรนะครับผมแล้วก็อยากจะดูการเปรียบเทียบอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยเร็วๆนี้เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดสอบ แบตกับการใช้งาน 5G นะครับผมหรือว่าจะเป็นการทดสอบเรื่องกล้องนะครับว่า เห็นมี request มาว่าอยากจะดูเป็นการทดสอบเรื่องกล้องสำหรับการถ่ายภาพคนโดยเฉพาะว่า โทนสีของแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างขนาดไหนนะครับหรือว่า จะมีเรื่องของวิดีโออะไรมานี้เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ก็ยังไงก็จะพยายามเขียนออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันว่ามันมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดกันก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ของ droidsans เอาไว้นะครับผมมีอะไรอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ไปก่อนแล้วครับผมสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ